สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก
วันนี้เห็นว่าพ่ออยากจะชวนคุยในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
<coughs> อ๋อเรื่องพระพุทธรูปแล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยลูก
อืม
เพราะว่าพ่อมานั่งอยู่ข้างหลังพระพุทธรูปเนี่ย
ค่ะ
ที่พ่อให้คนเขาปั้นเอาไว้ในรีสอร์ทของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าพระพุทธรูปนี้ ชื่อพระ ชื่อพระพุทธรูปคันธาระนะลูกนะ
อืมค่ะ
อ่า คือเขาเพิ่งขุดพบเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่อัฟกานิสถาน
อื
อยู่ใต้ดินลึกมาก
ม อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นเป็นข่าวครึกโครมไปทั่วทั้งโลกเลยนะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่ขุดเจอและมีอายุที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่เคยขุดขุดพบ
ค่ะ อืม
องค์ไม่โตหรอกลูก นะองค์มันก็สักประมาณศอกหนึ่ง
ค่ะ อ๋องั้นอันอันที่เรามีที่รีสอร์ทนี่เป็นขยายใหญ่อ๋อ
แต่ว่านี่เรามาขยาย ขยายใหญ่เพื่อจะให้ประชาชนเห็น ความสำคัญของพระพุทธรูป คันธาระเนี่ยที่ที่ขุดพบขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นักโบราณคดีที่มีชื่อของของอิตาลีเนี่ย ได้ไปดู
ค่ะ
แล้วก็ไปสวด ตามหลักวิชาการท่านยืนยันว่า เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นประมาณพศสักสามร้อยหรือว่าก่อนหน้านั้นนิดนิดหน่อย
ค่ะ
หลังเรียกว่าหลังจากพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานไปสักสองร้อยกว่าปีกันนั่นเอง
อืม
คือเป็นพระพุทธรูปรุ่นแรกๆที่สันนิษฐานว่าพระมหากษัตริย์ แถวอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นคนสั่ง ให้ช่างกรีก เป็นคนปั้นขึ้นมาเพราะคนอินเดียเมื่อก่อนเขาเขาไม่กล้าปั้นลูก
ค่ะ
เพราะความเชื่อของเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าการปั้น รูปเหมือนเนี่ย มันเท่ากับ
ค่ะ
มันมันจะเท่ากับเป็นการดูถูก
อืม
คนที่ปั้นแล้วก็จะเป็นผลร้ายต่อชีวิต ของคนปั้นด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เขาเขาเขาเป็นความเชื่อ
อืม
ทีนี้ลูกก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า
ค่ะ
พระพุทธรูปเนี่ยที่เจอเนี่ยที่เจอที่เมืองคันธาระเนี่ยเรียกพระพุทธรูปคันธาระเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ เป็นพระพุทธพระพุทธรูปที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า หน้าตาทั้งหมดเนี่ยใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าองค์จริงของเราได้มากที่สุด
อ๋อเออแต่ว่าถ้าดูดีๆนี่ก็หน้าตาไม่เหมือนพระพุทธรูปที่เราเคยเห็นที่ประเทศไทย
ก็ใช่เลยก็ใช่
ค่ะ
เพราะว่า อ่า นักโบราณคดีของอิตาลีเนี่ย ได้เขียนเอาไว้ว่า หน้าตาพระพระพุทธรูปรูปนี้นะ
ค่ะ
คือหน้าตาเป็นคนผิวขาวแก้มสีชมพู
ค่ะ
อ่าแล้วก็จมูกโด่งและ
ค่ะ
แล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้างจะผมเนี่ยค่อนข้างจะออกดอกเรานิดหน่อย เพราะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือดวงตาในสีฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ค่อยรู้นะคนนับถือพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตาสีฟ้าเนี่ย
อ้าวเหรอคะ
ทั้งนี้ก็เพราะว่า <laughs> ใช่เพราะพระพุทธเจ้าเป็นพวกเผ่าอารยันในลูก เผ่าอารยันที่อพยพมาจากเอเชียกลางเอเชียกลางก็อยู่แถวอิหร่านอยู่แถวอิรักแถวนั้นนะลูก
อืม
เมื่อก่อนเป็นเปอร์เซีย
ค่ะ อ
เขาอพยพื
ม
อพยพเข้ามารุกรานเข้ามารุกรานในประเทศอินเดียเนี่ย จนเผ่าพื้นเมืองของอินเดียเนี่ยเรียกว่าดราวิเดียน พวกดราวิเดียนนี่คือตัวเล็กผิวดำจมูกแบน
ค่ะ
ผมหยิก
ค่ะ
อ่านั่นคือพวกดราวิเดียน
ค่ะ
เพราะพวกดราวิเดียนเนี่ยก็ไม่มีวิชาความรู้อะไร เพราะเมื่อพวกเผ่าอารยันเผ่าอารยันในลักษณะของเขาคือว่าตัวใหญ่ผิวขาวจมูกโด่งแล้วก็ตาก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สีฟ้าจำนวนมากเพราะอพยพไปทางเหนือเนื่องจากเกี่ยวกับเรื่องแสงแดดคนที่อยู่ทางเหนือตาจะเป็นไม่ไม่สีดำหรอก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เมื่ออพยพเนี่ยก็มายึดทางเหนือของอินเดียทั้งหมด ตั้งเป็นราชอาณาจักรต่างๆพวกดราวิเดียนก็สู้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อพวกอารยันเนี่ยมีจำนวนน้อยเมื่อเข้ามายึดเนี่ย จึงกลัวว่าเผ่าของตัวเองเนี่ย ซึ่งรูปสวยกว่าหล่อกว่าเท่กว่าเนี่ยกลัวจะถูกกลืนโดยคนพื้นเมือง จึงสร้างศาสนาขึ้นมาและสร้างวรรณะขึ้นมา
ค่ะ อ๋ออืม
เพื่อไม่ต้องการให้เผ่าของตัวเองไปแต่งงานคนพื้นเมืองพวกผิวดำตัวเล็ก ก็เลยสร้างวรรณะขึ้นมาวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์
อ๋อค่ะ อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้น
แพทย์ก็คือ ที่คือจะเริ่มต้น
อืมค่ะ
แพทย์ก็คือพวกที่ทำอาชีพทางการเกษตรทำมาค้าขายทำอุตสาหกรรมทั้งหมดนี่แหละคือเป็นคนที่สร้างรายได้ประชาชาติ
อืมค่ะ
ทั้งสามวรรณะนี้จะต้องเป็นเผ่าอารยันเท่านั้น
ค่ะ
คนพื้นเมืองมีหน้าที่เป็นคนรับใช้สามเผ่านี้
ค่ะ
เรียกว่าพวกศูทร เพราะฉะนั้นพวกอารยันเมื่อมายึด
ค่ะ
ก็ฉลาดกว่า
ค่ะ
มีความรู้มากกว่ามีอาวุธที่ดีกว่าในที่สุดก็เลยก็เป็นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองต่างๆแบ่งกันปกครอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกดราวิเดียนพื้นเมืองก็ก็เป็นทาสไป
ค่ะ
พวกพวกอารยันพวกนี้จึงเป็นคนคิดศาสนาขึ้นมา
อืม
คือเช่นศาสนาพราหมณ์ ซึ่งมีวรรณะเนี่ยที่เล่าแล้วสี่วรรณะนะต่อมาก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาเป็นศาสนาฮินดู
อ
ต่อมาก็เป็นศาสนาจีนแล้วก็อีกศาสนาหนึ่ง
ืม ค่ะ ค่ะ
ศาสนา ที่เรานับถือก็คือศาสนาพุทธ ที่จริงพระพุทธเจ้านี่
ค่ะ
เจ้าชายสิทธัตถะที่สละราชสมบัติและก็ออกบวชเนี่ยเพราะว่าตนเห็นการดูถูกเรื่องวรรณะนี่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะท่านเห็นว่ามันไม่เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะเวลามันท่านมาสร้างพุทธศาสนาแล้ว ทุกคนมาบวชได้ในศาสนาของท่านเนี่ยถ้าหากว่าพวกศูทรมาบวชก่อนนะ
ค่ะ
วัดกันตรงพรรษาถ้าพวกศูทรซึ่งเป็นวรรณะต่ำสุดเนี่ยถ้ามาบวชก่อนไอ้พวกวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์มาบวชทีหลังเนี่ยเวลานั่งฉันข้าวเนี่ย
ค่ะ
ไอ้พวกวรรณะศูทรต้องนั่งหัวแถวนะ
อืม
วรรณะอื่นไม่เกี่ยว คือไม่เอาชาติกำเนิดมาวัดพระพุทธเจ้าห้าม
<chuckles> ค่ะอืม
ทุกคนทุกคนเท่าเทียมกันดูที่ว่าจำนวนพรรษา
อืม อันนี้สองพันกว่าปีมาแล้วนี่ความคิดท่านนี่ล้ำสมัยมาก
อันนี้ อ๋อใช่ อ่า
ค่ะ
ใช่ เพราะเพราะจะเห็นว่าพระพุทธรูปเนี่ยที่สร้างครั้งแรกเนี่ยก็ก็สร้างที่แถวอัฟกานิสถานในปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะว่า คือคือลูกต้องเข้าใจว่าปีประมาณคศสามร้อยยี่สิบสามก่อนพระเยซูประสูติอเล็กซานเดอร์มหาราชยก
อืม
จากกรีกยกทัพมาตียึด ยึดอินเดียก็คือปากีสถานในปัจจุบันเนี่ยยึดได้หมดเลย
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วแล้วทหารก็สู้ไม่ไหวแล้วรบไม่ไหวแล้วเพราะว่ารบนานมากอยากกลับบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะทิ้งทหารจำนวนหนึ่งให้ปกครองที่ที่ยึดได้ ให้ปกครองปากีสถานปกครองอัฟกานิสถานปกครองอิรักอิหร่านแต่นั้นเดี๋ยวเปอร์เซีย
อืมอืม
นะแล้วท่านก็กลับกรีกแล้วก็ท่านก็เป็นสิ้นพระชนม์ระหว่างทางเพราะฉะนั้นเวลาทิ้งพวกกรีกเอาไว้คือว่า
ค่ะ
ก็คือทิ้งพวกศิลปินช่างแกะช่างปั้นซึ่งเขาเก่งใช่ไหมประเทศกรีกเนี่ย
ค่ะ
เอาไว้
อืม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 
แล้วก็พวกเจ้าเมืองที่เป็นพวกกรีกเนี่ย
ค่ะ
ก็ตอนหลังก็มานับถือพุทธศาสนา ก็เลยสั่งให้ปั้นเนี่ยรุ่นแรกก็เนี่ยกันพระพุทธรูปคันธาระเนี่ยลูก
อื ม อื
แต่หลังจากนั้นอีกสักประมาณเกือบร้อยปีเนี่ย
ม ค่ะ
ก็มีการปั้นพระพุทธรูปกันแพร่หลายเพราะว่าทำตามพระพุทธรูปที่ปั้นที่ที่อัฟกานิสถานเนี่ยแหละ
อ
เช่นพอไปดูที่ถ้ำอาชันตา
ื ม
ถ้ำอาชันตานี่มันอยู่เมืองออรังคบาด
ค่ะ
นะประมาณถ้านั่งรถจะประมาณหก
ค่ะ
หกชั่วโมงจากมุมไบ
ค่ะ
อยู่ทางใต้ไป พวกไปดูมาหมดแล้วพระพุทธรูป ที่ถ้ำอาชันตาเนี่ยก็สร้างขึ้นมาประมาณปีพศ สามร้อย สามร้อยกว่าเนี่ยแหละแต่จะเห็นว่าพระพักตร์ของพระพุทธรูปอ่ะ หน้าตา เหมือนพระพุทธรูปองค์นี้
ค่ะ
ทั้งทั้งเรียกว่าศิลปินที่ที่ปั้นเนี่ย ไม่ใช่พวกกรีกเลยนะแต่เป็นพวกดราวิเดียน
อืม อืมค่ะ
พวกดราวิเดียนชั้นต่ำเนี่ยผิวดำจมูกแบนนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นพวกที่หันมานับถือพุทธศาสนาแล้วก็เลย ลอกแบบของพระพุทธรูปคันธาระเนี่ยมาไว้ในถ้ำของ อาชันตะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ปั้นจากรูปลักษณ์ของชนเผ่าเขาเองด้วยนะค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ไม่ อ่า ยุคก่อนเนี่ยเขายึดถือว่าคือว่าหน้าตาต้องเหมือนคือคนปั้นเนี่ยถ้าพระมหากษัตริย์สั่งปั้นเนี่ยพ่อไปอ่านตำรามาวิธีปั้นเนี่ยลูกนะ
อืม ค่ะ ค่ะพ่อ
เอาว่าเวลาเราปั้น พระพุทธ อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสิน
ค่ะ
อนุสาวรีย์ของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่เชิงสะพานพระสะพานพุทธเนี่ย
ค่ะ
คนที่ปั้นก่อนเนี่ยเขาจะปั้นเนี่ยเพราะมันไม่มีรูปถ่ายนี่ลูก
ค่ะ
รูปถ่ายก็ไม่มีรูปปั้นอะไรในอดีตก็ก็ไม่มีนี่
ค่ะ
เขาก็จะต้องตั้งคณะทำงานกันมาเพื่อไปหาหลักฐานว่ามีใครจำหน้าตาท่าทาง จำตาจำจมูกจำปากจำส่วนสูงจำอะไรสีผมอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าประมาณสักสองร้อยกว่าปีเนี่ยสำหรับคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะสามารถจะสืบได้เพราะว่าพ่อของทวดจะเล่าให้ทวดฟังใช่ไหมทวดเล่าให้ปู่ฟังปู่เล่าให้พ่อฟังพ่อเล่าให้ลูกฟังลูกไอ้หลานฟังหลานไอ้เหลนฟังเขาก็สืบต่อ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 ไปอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
เนี่ยที่ปั้นพระพุทธรูปเอ่อที่ปั้น พระรูปของพระพุทธยอดฟ้าพระเจ้าตากสินเนี่ย ก็พอเชื่อว่าหน้าตาใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดเพราะเขาใช้วิธีนี้
อืมสองร้อยปีมันก็ไม่ไม่ไม่เกินห้า
เออ มัน
generation นะคะ
ไม่ไม่ไม่เกินลูกสืบได้สืบได้ ก็สืบได้
อืม ค่ะค่ะ
อ่าเพราะอันนี้ก็เหมือนกันนะลูกเพราะเชื่อว่าพระพุทธรูปคันธาระเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่หน้าตาเนี่ยใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าเราจริงๆในปัจจุบันนี้เวลาเราไปประเทศต่างๆถ้าไปญี่ปุ่น
ค่ะ
พระพุทธรูปที่ญี่ปุ่นก็หน้าเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
พระพุทธรูปที่จีนก็หน้าเหมือนจีน
ค่ะค่ะ
นะไปที่เขมรก็หน้าเหมือนพวกเขมร
เออ
อ่า มาเมืองไทยก็หน้าเหมือนคนไทยอ่ะ
เออ เออทำ
แบบสุโขทัยก็ตามแบบอยุธยาก็ตามก็หน้าหน้าตาเหมือนคนไทยเราอ่ะพ่อถึงบอกว่าสำหรับพุทธศาสนิกชนถ้าอยากจะรู้จริงๆเราพุทธเจ้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงจริงๆเลยต้องดูพระพุทธรูปคันธาระลูก
เออ อืม อ๋อพ่อถึงเลือกที่จะปั้นรูปปั้นนี้ที่รีสอร์ทใช่ไหมคะเวลาที่ใครมาจะได้มีโอกาสได้เห็น
ครับ ครับ ใช่ ได้เห็นของจริงพ่อมันเขียนป้ายอธิบายอย่างที่พ่ออธิบายเนี่ยแต่ป้ายยังไม่เสร็จเลย
อ๋ออ๋อดีเลยค่ะเป็นประโยชน์
แต่ว่าลุงโย ใช่ลุงโยมาดูดร.ปิญโยก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะ
ค่ะ
เขามีความรู้สึกว่ารูปปั้นนี้ยังไม่สวยไม่ถูกใจเขา
ค่ะ
เขาก็เลยให้ช่างหลวง ซึ่งเป็นช่างที่อยู่ในคณะช่างที่ปั้นสามกษัตริย์ไว้ที่เชียงใหม่เนี่ย
โอ้ ค่ะ
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนี่ยที่เชียงใหม่อ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคณะนั้นแหละเดี๋ยวจะให้ปั้นใหม่
โอ
ปั้นเสร็จแล้ววันที่วันที่สิบแปดเก้าเนี่ยพ่อพ่อ
้
พ่อจะไปดู
อื
ก็ปั้นเสร็จแล้วนะแล้วพ่อก็จะอัญเชิญมาไว้ไว้ที่นี่แหละ
ม อืมอืมอืม
แต่ว่าจะสวยงามกว่านี้
อ๋อ
แต่ว่า
โอเคค่ะ
เพื่อเพื่อไหนๆก็พูดกันแล้วนะลูกฝากไปนิดนึงว่าศาสนาต่างๆที่ปวารยันเขาคิดมาเนี่ย
ค่ะ
ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ไม่เหมือนลัทธิอื่นนะ
อืมยังไงคะ
เพราะศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้คือตรัสรู้อยู่ตัวเดียวกันนะลูกที่ไม่เหมือนคนอื่นคือตรัสรู้คำว่าอนัตตาลูก
ค่ะพ่อ
ความไม่มีตัวตน
ค่ะ
ลัทธิลัทธิอื่นก็ไม่มี ลัทธิอื่นก็ยึดถือตัวตนกันทั้งนั้นแหละแต่มีแต่ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยบอกไม่มีตัวตน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมมันไม่มีตัวตนลูกอ่าลูกยกตัวอย่างพ่อเนี่ยลูกไปเอารูปถ่ายพ่อตอนเด็กๆแล้วมันเปรียบเทียบกับพ่อเดี๋ยวนี้ มันคนละคนกันเลยนะลูก
ค่ะ
ไอ้รูปตอนเด็กมันตายไปนานแล้ว
ค่ะอืม
รูปของลูกเองเนี่ยตอนเด็กๆกับตอนนี้ก็ลูกก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าร่างกายเออร่างกายเราเปลี่ยนทุกวันเลยลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยเราเป็นภาพดวงตาเพราะว่าเซลล์มันละลายทุกวันทุกวันมันเพราะเราไม่มีใครรู้ว่าหน้าตาเราเป็นยังไง เพราะในรูปธรรมทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและในสุดมันก็เติบโตเต็มที่แล้วมันก็จะค่อยๆสลายไปแล้วก็ก็จะหายไป
อืม
กลับไปสู่ธรรมชาติของปัจจัยที่สร้างมันขึ้นมาเหมือนลูกคลื่นในทะเลมันเป็นคลื่นแล้วมันก็สลายก็กลายเป็นน้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนเดิม ทางด้านนามธรรมก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าบอกไม่ว่าจะเป็นที่ขึ้นด้วยความทั้งหลายลูกความรักความเกลียดความอิจฉาริษยาความอาฆาตมาร้าย
ค่ะ
ความอะไรต่างๆนี่แหละ
ค่ะ
ที่ที่ที่เกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงเราชอบไม่ชอบเรารู้สึกว่ามันมีความหอมมันมีความสวยต่างๆเนี่ยที่ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่อยู่ถาวรนะลูก คนที่เคยรักกันตอนหลังมาเกลียดกันก็มีใช่ไหมคนที่เคยเกลียดกันตอนหลังก็รักกันก็มีใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะตัวนามธรรมตัวนี้มันเป็นอนัตตาลูกมันไม่มีตัวตนจริงๆหรอก
ค่ะ อืมค่ะ
อืมถ้าเผื่อคนเข้าถึงปรัชญาอย่างนี้นะลูกคนก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตัวเองเมื่อรู้ว่าเราจริงๆตัวตนเราไม่ได้มีจริงๆเราก็จะมีความรู้สึกสงสารคนอื่นที่เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับเรา
ก็ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเรารู้สึกสงสารคนอื่นแล้วก็ทำให้เรารักคนอื่นเมตตาต่อคนอื่นเราก็จะไม่มีวันเบียดเบียนคนอื่นมันก็เกิดสิ่งขึ้นมาโดยธรรมชาติลูก
ค่ะ อืมอือๆ
เราไม่มีมาเบียดเบียนมีแต่ว่าจะเผื่อแผ่คนอื่น
อ๋อ ค่ะ ความอนัตตาสุดท้ายแล้วมันก็คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เพราะมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงลูก จึงไม่มีอะไรให้ยึด
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไงลูก
อื
เพราะศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยแม้ว่าเป็นเผ่าอารยันด้วยกันนะนะ
ม
ที่เป็นคนสร้างลัทธิต่างๆพราหมณ์ฮินดูเชนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าศาสนาพุทธไม่เหมือนศาสนาพวกนู้น
ค่ะ
เพราะศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าค้นพบคำว่าอนัตตาความไม่มีตัวตนในลูก ทั้งรูปธรรมและนามธรรมก็ไม่มีตัวตน ร่างกายของเราเนี่ยลูกเห็นแล้วพ่อหน้าอย่างนี้พ่อไม่มีใครรู้ว่าหน้าพ่อเป็นยังไงเพราะหน้าพ่อเนี่ยละลายเพราะเซลล์มันแตกดับแตกดับตลอดเวลา
อืม ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไปสู่ความแตกดับ
ค่ะ
คือความตาย นะทุกอย่างในโลกนี้ต้นไม้เนี่ยอะไรก็ตามที่มันจับฉวยได้เนี่ยมันก็สลายไปเรื่อยๆลูกไปสู่ความแตกดับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเราก็ไม่มีตัวตนแท้จริงเนี่ยยึดมั่นถือมั่นเราไปหลงเองอ่ะ ก็เรียกโมหะคือความหลงผิด
แล้วอืม ค่ะ
นะ
และการมานั่งคิดในเรื่อง
อ่า
เอ่อ การแบ่งชั้นวรรณะ การแบ่งแยกกันและกัน ความแตกต่างในความคิดต่าง
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
ๆ ที่มีต่อกันทุกอย่างเป็นสิ่งลวงตาใช่ไหมคะ?
นี่แหละลูกเดี๋ยวขอบคุณมากที่ลูกพูดเรื่องนี้กันมาถ้าลูกไปอ่านพุทธประวัติอันนี้เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยสละราชสมบัติเนี่ยออกบวชเพราะไม่พอใจการแบ่งชั้นวรรณะ
ค่ะ
การการดูถูกเหยียดหยามกันซึ่งอะไรกันทั้งเป็นมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ นะที่พ่อพูดมาแล้วเล่าลูกฟังแล้วว่า
อืม
ท่านให้ทุกคนบวชในศาสนาของท่านได้ ใครบวชก่อนก็นั่งหัวโต๊ะนั่งหัวแถว ถึงแม้จะเป็นเป็นศูทรก็ตาม ถึงแม้จะเป็นเชื้อมาจากพระ อ่าชนชั้นกษัตริย์ก็ตามแต่ถ้าบวชทีหลังต้องนั่งหางแถว
ก็
นี่นี่นี่คือพุทธ
คิดคิดได้มากกว่าก็มาก่อนคิดได้น้อยกว่าก็มาหลังคือคนเราสุดท้ายมันอยู่ที่ความคิดของเราในณปัจจุบันนั้น
ใช่ ถูกต้องลูก ใช่ใช่ลูก
อยู่ในปัจจุบันไม่ได้ว่าอดีตเป็นใครหรือว่าเกิดมาเป็นใครใช่ไหมคะ
ครับครับ กรรมจะแยกสัตว์เลยลูก
อืม
ชาติวุฒิไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เลยมันเกิดเกิดมาจาก
ค่ะ
ชาติวุฒิจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าเลวทำในความเลวมันก็ มันก็เป็นสัตว์ชั้นต่ำภาษาพระพุทธเจ้านะ ทำจำแนกสัตว์
อืม ค่ะ
จะเกิดตระกูลสูงอะไรก็ตามถ้าเผื่อประพฤติไม่ดีทำในความชั่วก็ถือเป็นสัตว์ชั้นต่ำ <laughs> เป็นคนชั้นต่ำเหมือนกันเนี่ย พอวัดกันคนแล้วคนเป็นคนชั้นสูงชั้นต่ำไม่เป็นไรวัดกันตรงชาติวุฒิ วัดกันตรงการกระทำ
อืม ค่ะ
ว่าระหว่างมีชีวิตอยู่มีเมตตาเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์หรือเปล่าหรือคิดแต่จะเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
ค่ะอืม
นะก็ก็วัดกันตรงนี้นี่คือหลักของศาสนาพุทธของเราที่ทุกคนควรจะภูมิใจนะที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้างั้นขอถามอีกเรื่องค่ะ ความจริงในทางพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้าเองคำสอนของท่านน่ะ ท่านไม่ได้สอนให้ยึดติดในตัวรูปปั้นหรือรูปลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของท่านด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ไม่มีเลยไม่มีฮะ พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่
อืม
เพราะเป็นศาสนาเป็นศาสนาเดียวที่ท่านบอกว่าอย่าเชื่อสักแต่ว่าท่านสอนนะ แม้ศาสดาสอนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อ ให้ไปคิดเสียก่อนวิเคราะห์เสียก่อนว่ามีเหตุมีผลไหม ถ้าเห็นว่ามีเหตุมีผลลองทดลองปฏิบัติตามที่ท่านสอนสิถ้าทดลองปฏิบัติแล้วมันลดทุกข์เพิ่มสุขได้แล้วทำไมคุณจะไม่ปฏิบัติล่ะ
อืม เป็นเหมือนหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะ
ใช่ก็ก็ก็ ไอน์สไตน์ถึงบอกว่า เขาถามไอน์สไตน์ว่านับถือศาสนาอะไรไอน์สไตน์บอกว่าฉันเป็นคนไม่มีศาสนาไม่เคยนับถือศาสนาอะไรเลย
ค่ะ
แต่ถ้าให้ฉันเลือกจะนับถือศาสนาฉันขอเลือกนับถือศาสนาพุทธเพราะเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุด นี่คือคำพูดของไอน์สไตน์
อืม อืมอืม
คนคนคิดระเบิดปรมาณู
อืม แสดงไอน์สไตน์ก็คงได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อท่านท่านปราชญ์ตัวนี้เขาศึกษาหมดนะลูก เขาศึกษาหมดก็ไม่ได้ศึกษาในวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเขารู้ครบเครื่องแหละ
อืม ค่ะ อ่ะถ้างั้นขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตัวรูปปั้นกันดารานิดนิดนึง
รู้ครบเครื่อง ครับ
อันเนี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น นักวิชาการชาวอิตาลีที่เขาศึกษามานะ
นักโบราณคดีของอิตาลีที่มีชื่อเสียงน่ะ
อืม เขาบอกว่าน่าจะเป็นอ่าชั้นกษัตริย์สั่งให้สร้างขึ้นมา นี้สร้างขึ้นมาเพื่อเหตุอะไรอะคะ
อ๋อก็คือว่าพวกกรีก <coughs> ก็ไม่ใช่พวกดราวิเดียนนี่ คือคือเอาพวกอารยันเนี่ยก็ไม่ใช่พวกดราวิเดียนดราวิเดียนเนี่ยคนชนพื้นเมืองเนี่ยเขาเชื่องมงาย
ค่ะ อืม
อ่าเขาไม่ให้ปั้นรูปเขากลัวอ่าเขากลัวถ้าปั้นรูปจะมีอันเป็นไป แต่ว่าพวกอารยันเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ อ่าแล้วเขาก็มีพวกกรีก อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขาใช่ไหมเขาก็เลยเขาก็เลยสั่งไอ้ไอ้ช่างกรีก
ค่ะ
ปั้นขึ้นมา
อ
เพื่อให้เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า
ืม
ก็ไปสอบเสาะแสวงหาว่าให้เหมือนองค์จริงให้มากที่สุด
ถ้างั้นจุดกำเนิดของรูปปั้นที่เราเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นรูปปั้นแรกของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อเป็นวัตถุเพื่อให้บูชา
ครับ
แต่ความจริงเป็นวัตถุที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ถูกต้องลูกเพราะหลักเนี่ยเวลาเรามีพระพุทธรูปเนี่ย ซึ่งก็สร้างด้วยอิฐด้วยปูนเนี่ยลูก
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเรากราบเนี่ยไม่ใช่ไปกราบในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่ไหว้พระพุทธรูปแล้วนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอหวยบ้างขอให้อ่าได้สองขั้นขอให้ได้เป็นตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี่อันนั้นงมงาย มันไม่ใช่พุทธศาสนานะมันศาสนาอื่น
ค่ะ
ศาสนาพุทธเวลาลูกกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยให้กราบ แบบเรียกว่าสำนึกในบุญคุณ กราบที่คิดเสมอว่า ไม่มีวันลืมบุญคุณที่ที่พระองค์ท่านได้ตรัสรู้ธรรมะแล้วก็มาสอนให้เราได้มีหลักในการปฏิบัติดำเนินชีวิตสามารถจะลดทุกข์เพิ่มสุขได้ในปัจจุบันนี้ไม่เคยลืมบุญคุณที่ท่านได้เสียสละราชสมบัติออกมาค้นหาโลกุตตรธรรมเจอแล้วก็มาสอนพวกเราทั้งโลกุตตรธรรมทั้งโลกียธรรม เพราะเป็นบุญคุณมากให้กราบพระพุทธเจ้าทุกครั้งพูดว่าสำนึกในบุญคุณทุกครั้งและก็สัญญากับท่านว่าจะนำธรรมะของท่านไปปฏิบัติไปทิ้ง
อืมอืมอืม
นี่คือการไหว้พระพุทธรูปที่ถูกต้องลูก
ค่ะอืม
ไม่ใช่ไหว้เพราะเป็นศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ลูก
ค่ะ
ตัวเราที่สุดศักดิ์สิทธิ์ทุกสุขอยู่ที่ตัวเราแค่นั้นน่ะ
อืม ค่ะพ่อ
ไม่ไม่ไม่มีใครช่วยเราได้ลูกพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตไตอัตโนนาโถตนเองเป็นที่พึ่งของตนเอง
ค่ะ
จะให้ทุกข์น้อยลงใจสุขมากขึ้นเราจะต้องทำ
ค่ะ
และท่านก็แนะนำหลักตามให้ว่ามีหลักอะไรบ้างที่ควรจะใช้ปฏิบัติ ละโลภ
อืม
ละโกรธละหลงพวกนี้ แล้วก็จะมีความสุข
อืมก็ก็ย้อนกลับไปสู่อนัตตา
ทุกข์น้อยลง ใช่ก็นั่นเลยลูกหลักเดียวกันนะหลักเดียวกัน
อืม
พูดไปก็วนไปวนมาก็อยู่ตรงนี้ลูก เป็นหัวใจพุทธศาสนาเลยนะลูกอนัตตานี่
<chuckles> ได้ค่ะพ่อ
หัวใจเลย อ่า
ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นในวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้สั้นๆว่าโดยจุดกำเนิดของรูปปั้นพระพุทธเจ้าจุดกำเนิดของคำสอนพระพุทธศาสนา
โอเค อ่า ครับ ครับ
ไปถึงหลักสำคัญก็คือหลักอนัตตานะคะที่จะนำไปสู่การมีศีลโดยธรรมชาติและจะนำไปสู่การมีความสุขด้วยตัวเราเอง
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ถูกต้องที่สุดครับ ตัวเองอ่ะ
ค่ะวันนี้ก็
ครับเออ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะ
ตัวเองช่วยตัวเอง
จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้ฟังนะคะ
ครับ
ค่ะ
สาธุแล้วลูกโอเค
<chuckles> โอเค
ช่วยกันเผยแพร่นะใครฟังแล้วก็ไปเล่าต่อๆกันนะครับจะสาธุเลยครับ
ได้ค่ะพ่อ ค่ะ
ช่วยกันเผยแพร่กับสองพระพุทธเจ้านะครับโอเคนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีลูกโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ